วิธีการเปลี่ยนหัวฉีดนะคะนำประแจเบอร์ สิบสาม นะคะ คลายน็อตยึดสายน้ำมันที่ติดกับเสื้อวาล์วนะคะ จากนั้นนะคะนำประแจเบอร์ สิบห้า นะคะ คลายวาล์วน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์นะคะ ใช้ประแจเบอร์ เจ็ด นะคะ คลายหัวฉีดออกนะคะ แล้วนำหัวฉีดใหม่นะคะ เข้าไปแทนที่ค่ะ ขันเข้าให้พอตึงมือนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่วาล์วน้ำมันเข้าตำแหน่งเดิมนะคะ ใช้ประแจเบอร์ สิบห้า นะคะ ขันให้พอแน่นค่ะ ใส่สายน้ำมันเข้าตำแหน่งเดิมนะคะ ใช้ประแจเบอร์ สิบสาม นะคะ ขันให้แน่นค่ะ